วาดเส้นสร้างสรรค์คือการนำเส้นลักษณะต่างๆมาประกอบเป็นลวดลายตามจินตนาการ ขั้นตอนแรกนะครับให้นักเรียนร่างภาพด้วยดินสอนะครับตามจินตนาการของพวกเรา ขั้นตอนที่สองนะครับเมื่อร่างภาพเสร็จแล้วนะครับให้พวกเราตัดเส้นด้วยสีดำนะครับ พอเราตัดเส้นสีดำเสร็จเรียบร้อยนะครับก็เริ่มใส่ลวดลายโดยนำเอาเส้นลักษณะต่างๆนะครับเช่นเส้นโค้งเส้นตรงเส้นเฉียงนะครับมาประกอบกันเป็นลวดลายนะครับตามจินตนาการของพวกเรานะครับ เป็นไงกันบ้างครับเห็นตัวอย่างแล้วก็ขั้นตอนกันไปแล้วนะครับ นักเรียนเห็นไหมครับว่าเราสามารถนำเส้นมาสร้างสรรค์ผลงานศิลปะ ได้อย่างสวยงามนะครับ